นี่นะคะ portable water site
ไปจอดนอนคืนนี้
It's kneaded correctly.
เดี๋ยวนี้จะขึ้นทำความสะอาด อันนี้มื้อเย็นนะคะ Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้พวกเราก็เช่นเดิมค่ะกำลังเตรียมตัวออกเดินทางนะคะ วันนี้เราจะขับรถไกลหน่อยประมาณ 200 กว่าไมล์นะคะ ก็คงใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนิดๆนะคะ วันนี้เราจะนอนกันที่ BLM Land ที่รัฐ Arizona นะคะ BLM ย่อมาจาก Bureau of Land Management นะคะ ก็คือที่สาธารณะนั่นเองนะคะ ที่ที่ทุกคนสามารถเข้าไปใช้บริการได้นะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ฟรีนะคะ เราจะนอนกันที่นี่ 2 คืนนะคะ ไปค่ะ ตามพวกเรามา ก่อนไปเราจะ dump น้ำเสียหรือว่าของเสียก่อนนะคะ เพราะว่าที่เราไปเป็น dry camp นะคะ ไม่มี hook up เราก็เลยต้อง dump ของเสียก่อนนะคะ นี่คือน้ำที่ดื่มไม่ได้นะคะ หัวก๊อกมันจะเป็นสีแดงนะคะ ข้อแตกต่างระหว่างน้ำที่ดื่มได้กับไม่ได้ก็คือตรงหัวก๊อกนี่แหละค่ะ แล้วก็ป้ายนะคะ แต่บางที่มันก็จะไม่มีป้ายบอก แล้วก็สังเกตได้จากตรงนี้นะคะ นี่นะคะ portable water site ก็คือน้ำที่สามารถดื่มได้นะคะ ทุกครั้งที่พวกเรา dump black tank หรือว่าถังเก็บพวกสิ่งปฏิกูลนะคะ เราหลังจากนั้นที่เรา dump เสร็จเรียบร้อยเราก็จะใช้อันนี้นะคะ หย่อนลงไปที่ถังชักโครกนะคะ แล้วก็บวกดอนนะคะ เพื่อทำความสะอาดถังแล้วก็ดับกลิ่นนะคะ อันนี้ก็คือจะใช้ที่มันจะมีประโยชน์ตรงที่ไปย่อยสลายพวกกระดาษทิชชู่ พวกอะไรก็คือย่อยสลายได้เร็ว แล้วก็ช่วยดับกลิ่นนะคะ ส่วนดอนก็ช่วยทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะทานข้าวเที่ยงที่นี่นะคะ พวกเราขับรถมาจะ 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ จะหยุดพักเหนื่อยกันแล้วก็จะทานข้าวเที่ยงไปด้วยเลยก่อนที่จะเดินทางต่อค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะจอดเติมน้ำมันกันก่อนนะคะ ดูว่าวันนี้เราจะเติมน้ำมันหมดไปเท่าไหร่นะคะ วันนี้หมดไป 119 นะคะ 35 แกลลอน ที่นี่มี checkpoint ด้วยนะคะ นี่นะคะที่เราจะไปจอดนอนคืนนี้กับคืนพรุ่งนี้2คืน คิดว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วนะคะเนี่ย ตรงนี้ป้ายบอกว่า camp area นะคะ นั่นไงมีคนแคมป์อยู่รถตู้คันหนึ่งนะคะ นี่มีอินเทอร์เน็ตนะคะทุกคนออกมาไกลมากแต่ว่ามีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ใช้ได้นะคะ แล้วก็โทรศัพท์2เครื่องของนิดเครื่องหนึ่งของแฟนนิดเครื่องแล้วก็เรามี extra อีกเครื่องหนึ่งใช้ได้หมดเลยค่ะทุกคนให้ดูบรรยากาศรอบๆนิดนึงค่ะ เงียบสงบนะคะ คุณร็อกกี้ set up โต๊ะบาร์บีคิวกันเรียบร้อยนะคะ set up สำหรับดินเนอร์ วันนี้อาหารเย็นของพวกเราทูน่าสเต็กนะคะโอ้ที่นี่มืดมาก
Turn off the light.
You ready for the tuna steak?
No, I want the grill to get hotter.
แล้วก็สลัดนะคะ นี่คือ sweet potatoes.
It's really pretty out here.
Yep. สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้เช้าวันอาทิตย์นะคะ ก็คงไม่ได้ทำอะไรกันมาก คุณร็อกแกบอกว่าวันนี้แกก็คงจะดูฟุตบอลทั้งวัน แล้วก็แกจะทำขนมปังนะคะ What are you doing? Bread?
You like my kneading space? This little corner. Checking this to make sure it's kneaded correctly. Supposed to be able to stretch this out. Okay. Almost there. Almost perfect.
นี่นะคะ โดแกหรือว่าแป้งทำขนมปังแก ทีนี้ก็ Light the grill.
I'm gonna light the grill right now.
Okay. คุณร็อกแกก็คงจะดูทั้งวัน เวลาแกดูทีวีนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือว่าสัญญาณโทรศัพท์ ก็คือจะ stream จากโทรศัพท์ได้เลยนะคะ คุณร็อกเอาจักรยานลงแล้วนะคะ แกบอกว่าแกจะไปปั่นดูแถวๆนี้
I'm just taking a quick ride because I gotta put the bread on.
Have fun.
I said I went down the road and it comes to a fence.
They not allow you to go.
I don't believe that that's the case at all.
It's gonna make your bread look beautiful if you cut like that.
No, that's so that it doesn't crack.
ราคาตามคุณล็อกไป แกจะเอาขนมปังใส่ grill นะคะ
Voila, done.
How long gonna take?
30 minutes maybe?
เดี๋ยวนี้จะขึ้นทำความสะอาดแผงโซล่าข้างบนหลังคานะคะ เพราะบางทีเขาบอกว่ามันสกปรกเนี่ย มันจะชาร์จไม่ค่อยดีไปค่ะ นี่นะคะ แผงโซล่า6แผงที่นี่ต้องทำความสะอาด เสร็จเรียบร้อยค่ะ ดูสะอาดขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ย ทุกคนที่นี่บรรยากาศดีมากค่ะ ฟรีนะคะที่นี่ เขาให้แคมป์ได้ถึง 2 อาทิตย์หรือว่า 14 วันนะคะ บรรยากาศดีมาก That's for dinner, right?
Yeah.
Good. Look good though. Lucky you today. Panthers.
Yeah, we'll see how they play.
ตอนนี้อากาศร้อนมากนะคะ ตอนกลางวันที่นี่ ตอนนี้กี่องศา ข้างนอกตอนนี้ 78 องศานะคะ ส่วนในข้างในนี้ 88 องศา วันนี้คุณร็อกดู ทีมของแกนะคะ Panthers ตอนนี้จะ5โมงเย็นแล้วนะคะ อากาศเริ่มลดนะคะ ข้างนอกตอนนี้เหลือ 73 องศา แต่ว่าข้างในยังร้อนอยู่นะคะ 86 องศา ด้วยความที่ตอนกลางวันมันร้อนมากๆนะคะ มันก็เลยยังร้อนอยู่นะคะ ฟุตบอลยังไม่จบเลยจ้า 5โมงเย็นแล้ว So how's Panther doing?
31-10, I think you can realize.
You're doing good?
31-10, yes.
Yes, go Panther! ตอนนี้คุณร็อกกี้เขาอาบน้ำนะคะ แกบอกว่าให้จับเวลาให้หน่อยนะคะว่าแกใช้เวลานานแค่ไหนนะคะอาบน้ำ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปแคมป์ที่ไม่มี hook up เราจะรีบอาบน้ำนะคะ ไม่เยินเยอะไม่อาบนานนะคะ 3 นาทีแล้วนะคะ แกยังไม่เสร็จ คุณร็อกใช้เวลาในการอาบน้ำ3นาที 24 วินาทีนะคะ ก็ถือว่าเร็วนะคะ เดี๋ยวนี้จะเข้าอาบน้ำนะคะ ดูว่านี้จะใช้เวลานานแค่ไหน เสร็จแล้วค่ะทุกคนอาบน้ำนี่ใช้เวลา 3 นาที 4 วินาทีนะคะ นี่นะคะ เวลาที่ดินอาบน้ำ3นาที 4 วินาที เร็วใช้ได้อยู่นะเนี่ย อันนี้อาหารมื้อค่ำของพวกเรานะคะ สเต็ก แล้วก็จะมีขนมปังที่คุณร็อกทำนะคะ แล้วก็ของนี้ก็จะมีข้าว สลัด แล้วก็นิดจะทำตำแตงของนิดเองด้วยนะคะ อยากกินอะไรแซ่บๆ เผ็ดๆ เดี๋ยวคุณร็อกแกจะ เอาสเต็กใส่ grill นะคะ It's getting dark here. Whoa.
Not getting dark, it is dark.
มาแล้วจะดินเนอร์สเต็ก อู้น่าทาน I take the small one.
Okay, good. Which one?
This one. ทานข้าวจ้า
Got to eyeball my steak.
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน นิดไปนอนละง่วง สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เอ้ยอากาศหนาว นิดลุกมาตั้งแต่ตี 4นะคะ มาถ่ายรูปดาวแล้วก็จนถึง6โมงเช้าตอนนี้รอพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ Good morning.
Good morning, baby.
นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะคะทุกคน ที่นี่ฟรีนะคะ BLM Land. It's a little bit cold outside right now. มาแล้วค่ะพระอาทิตย์ ตอนนี้พวกเรากำลังเตรียมตัวออกเดินทางนะคะ แต่ว่าก่อนไปนิดอยากจะมาบอกข้อดีข้อเสียของการแคมปิ้งที่ BLM Land ของที่นี่นะคะ ข้อ 1 เลยนะคะ ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ข้อ 2 ก็คือเราไม่ต้องไปเบียดเสียดกับใครเหมือนที่เราไปแคมป์ที่campground หรือว่า RV Park นะคะ เพราะว่าที่นี่มีพื้นที่มากกว่า 45,000 เอเคอร์เลยทีเดียวนะคะ ข้อ 3 ก็คือสัญญาณ Wi-Fi อินเทอร์เน็ต โทรศัพท์ที่นี่ดีมากๆค่ะ ข้อ 4 นะคะ ธรรมชาติที่นี่สวยงามค่ะ คุณสามารถ enjoy แล้วก็มีความสุขกับที่นี่เลยนะคะ ข้อ 5 ก็คือ เราสามารถแคมป์ได้นานสุดถึง 2 อาทิตย์เลยทีเดียวนะคะ ส่วนข้อเสียก็มีแค่มันไม่มี hook up ไม่มี น้ำบริการไม่มี dumpster ไม่มี dump station บริการนะคะ ถ้าเกิดใครจะมาที่นี่ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ยังไงถ้าคุณคิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์ หรือว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้นิดขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย We can fix this thing later or looking for the strap later.